สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมอยู่สาขาสองนะครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะ วันนี้มานะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับนะจะมาอัปเดตของรถ Eco car นะครับนะเป็นรถ Eco car ที่ประหยัดน้ำมันนะฮะ นะครับเป็นรถที่น่าสนใจนะครับในช่วงที่วิกฤตน้ำมันณปัจจุบันตอนนี้นะฮะน้ำมันก็แตะไปที่ สี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ตอนนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะฮะกับรถที่ลูกค้านะแนะนำลูกค้ากับรถที่ ใช้ประหยัดน้ำมันน้อยนะครับประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวกับเครื่องแค่ หนึ่งจุดสอง ซีซีนะหรือ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะฮะมีคันไหนบ้างที่ที่สาขาสองของเรานะฮะจริงๆแล้วนะครับรถ Eco car ประเภทแบบนี้นะครับเรามีอยู่หลายคันนะครับเรามีจอดอยู่ที่สาขาหนึ่งสำนักงานใหญ่แล้วก็มีโรงจอดสามอีกที่หนึ่งนะแต่วันนี้นะผมจะมารีวิวจะมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นที่สาขาสองของเราเนี่ยมันมีรถ Eco car เป็นรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะนะครับในเรื่องของแต่ละคันให้ท่านผู้ชมได้ดูนะในเรื่องในเรื่องในเรื่องของตัวรถเองในเรื่องของตัวราคารถด้วยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นนะฮะที่คันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะมาเริ่มต้นนะครับรีวิวนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในใน channel นะฮะ YouTube นะครับรถมือสอง by วังของผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากครับที่มีติดตามเข้ามาแล้วนะครับมียอด subscribe ขึ้นมานะฮะขอบคุณทุกท่านทุกทุกท่านเลยนะครับที่ให้กำลังใจให้กำลังใจนะฮะที่ให้ผมทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูรถของบริษัทเพชรยนต์นะว่ามีรถอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ถ้าชอบคันไหนนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือจะฝากเบอร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะโทรกลับนะ นะปรึกษาในเรื่องของการออกรถต่างๆได้นะครับผมเซลวังเพชรยนต์นะครับนะเบอร์ผมศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มเริ่มจากคันแรกเลยนะครับคันนี้นะฮะจะเป็นแบรนด์รองนะครับนะเป็นรถปีใหม่มากเลยนะฮะคันนี้จะเป็น Suzuki Swift นะครับตัวโฉมไม่ได้เช้งนะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะคันนี้นะครับเรามาดูเลยที่ป้ายสคบของเราจะมีรถทุกคันนะครับนะจะเขียนรุ่นทุกคันนะคันนี้จะเป็น Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล นะครับนะตัว จี แอล นั่นเองนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ปีใหม่มากเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะฮะรถยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะฮะใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลนะฮะคันนี้เลยนะครับนะคันนี้กับคันนี้เลยนะฮะรายละเอียดของตัวรถกับปี สองพันสิบเก้า Swift คันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะราคาไม่ได้ประมาณ หกแสน กว่าบาทนะครับ หกแสน เกือบ เจ็ดแสน ตอนนี้เราขายเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะ ก็หายจากป้ายแดงนะครับเกือบครึ่งเลยนะฮะเกือบครึ่งเลยกับรถแค่ปี ยี่สิบเอ็ด รถใหม่มากนะฮะคันนี้ไม่หมื่นสี่แทบกับแทบจะไม่ใช่งานได้แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคันนี้ รายละเอียดของรถนะครับนะกระจังหน้าโฉมใหม่นะครับมีซี่โครมเส้นโครเมียมนะหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็โลโก้เองก็อยู่ตรงกลางนะครับมาพร้อมในเรื่องของชุดไฟโครงหน้าเป็นไฟ multi reflector หรือไฟหลอดไส้นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเองนะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นไฟเลี้ยวนะเป็นหลอดไส้แล้วก็ไฟ daytime running light นะครับด้านล่างนะครับตรงสเกิร์ตล่างนะฮะก็มีอีกหนึ่งดวงนะฮะอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวสเกิร์ตหน้าให้เรียบร้อยคันนี้สวยงามนะรถสีขาวมุกนะครับป้ายทะเบียนหกเก้าหกสี่คันนี้เลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้ได้ผ่านการตรวจสอบของชีคนะครับของ Chic Inspection นะครับเป็นบริษัทนะฮะที่มาตรวจสอบในเรื่องของตัวสภาพของของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างสีรถนะครับทุกอย่างของตัวรถได้ผ่านได้ผ่านการตรวจสภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดโลโก้ติด คิว อาร์ Code เรียบร้อยนะฮะคันนี้ผ่านตรวจสอบลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักชนเบาอย่างแน่นอนเลยนะฮะคันนี้นะฮะได้ล้อคันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของล้อกระทะเดิมจากโรงงานได้ยางของ Bridgestone นะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวรถเองนะครับติดฟิล์มติดฟิล์มรอบคันหลังคาสวยๆนะครับเป็นรถแฮชแบ็กสี่ประตูห้าประตูคันนี้ ในส่วนของภายในนะครับเป็นเบาะเบาะผ้าสีดำนะครับสภาพดีสภาพงานเลยทีเดียวนะในส่วนของรถเองมีจอเครื่องเสียงนะครับเนาะมีเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานแล้วก็เป็นแอร์นะครับแอร์ออโต้ด้วยนะครับใช้งานเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะฮะคันนี้เกียร์ ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะภายในถึงแม้ว่ารถคันนี้จะมีขนาดเล็กก็จริงนะฮะแต่ว่าการใช้งานนะครับภายในถือว่ากว้างขวางมากเลยนะฮะเพราะว่าเบาะข้างหลังเองนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับนะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากขึ้นนะครับคันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของฝาท้ายนะครับรองฝาท้ายนะครับไฟท้ายหรือฝาท้ายเองก็จะเป็นฝาท้ายเดิมนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะฮะสวยงามในคันนี้เลยนะฮะเป็นเครื่อง Duo Jet ด้วยนะครับเป็น Suzuki Swift นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เลย นะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมนะ นะสนใจนะครับกับรุ่น Eco Car ประหยัดน้ำมันคันนี้กับแบรนด์ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะฮะ นะครับนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับไม่เหมือนสี่นะฮะถัดมานะครับอีกคันหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์รองเหมือนกันนะครับอย่าง Mitsubishi คันนี้เลยนะครับ Mitsubishi คันนี้นะฮะจะเป็น Mitsubishi หน้าใหม่โฉมหน้าใหม่เลยนะปีใหม่ด้วยนะครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับนะ จี แอล เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับราคาขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถเป็นสีขาวขาวจะออกจะออกเทาๆนะฮะขาวจะออกเทาๆมาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้าสองชั้นโครเมียมนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ Mitsubishi อย่างชัดเจนนะครับป้ายทะเบียนห้าเก้าศูนย์หกป้ายกรุงเทพ แล้วก็ในส่วนของชุดไฟชุดโคมไฟหน้านะครับเป็น หลอดไส้หรือ หรือเป็นไฟ multi reflector นั่นเองนะครับในส่วนของรายละเอียดของรถเดิมๆจากโรงงานคันนี้สวยๆงามๆเลยนะป้ายป้ายภาษีพรบเรียบร้อยนะครับเป็นล้อได้ล้อกระทะนะครับได้ยางของ บริสโตนเหมือนกันนะครับได้อย่างของ Bridgestone นะฮะในส่วนของรายละเอียดรถเดิมๆจากโรงงานที่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถและไฟท้ายเองนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับนะมิลาดเลยทีเดียวสวยงามนะฮะสปอยเลอร์ไฟเบรกลูกที่สามครบๆเลยและมีตัวเซ็นเซอร์ ด้านหลังอีกหนึ่งจุดมาพร้อมในเรื่องของกล้องบันทึกนะครับด้านหลังซึ่งเจ้าของเดิมได้ใส่เอาไว้นะครับเพียงลูกค้าไปต่อกับสายกับกล้องนะครับใช้งานได้ปกติเลยในส่วนของรถหรือลูกค้าจะให้เราไปทำแถมฟรีในเรื่องของกล้องนะครับได้ได้เราทำให้นะฮะเราทำให้เลยนะครับของแถมมีมากมายให้กับลูกค้าได้เลือกชมนะครับ นะคันนี้เลยนะกับมิลาดนะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับไมล์ สามแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นเองภายในกันนิดหนึ่งนะฮะภายในนะฮะภายในเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะ เป็นเบาะหนังแล้วก็มีผ้ายางนะครับเต็มรูปเลยนะฮะผ้ายางที่เจ้าของเดิมใส่ นะครับเป็นผ้ายางที่เป็นรูปลายสวยงามนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับนะคันนี้ได้จอใหญ่จอ Android นะครับ แล้วก็ Air Analog เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะฮะสวยงามภายในสวยงามเดิมๆรถค่อนข้างใหม่มากนะครับปี สองพันสิบเก้า กับไมล์ สามหมื่น สามหมื่นเจ็ด เท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูในในในอีกคันหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งเป็นนิสสันนะครับนิสสันมาร์ชนะครับตอนนี้นิสสันมาร์ชตอนนี้เราเข้ามาหลายคันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงนะครับสีเขียว นะครับนะวันนี้ผมจะมารีวิวกับสีดำที่อยู่บริษัทเพชรยนต์สาขาสองนั่นเองนะฮะคันนี้เลยนะฮะคันนี้จะเป็นนิสสันมาร์ชนะฮะนิสสันมาร์ชนะครับนะ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะครับนะ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับราคาขายนะครับนะครับราคาขายถูกมากนะครับคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่อน หกพัน นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่อน หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับรายละเอียดของรถเองกระจังหน้าเป็นรูปตัว V นะฮะเป็นนิสสันโลโก้อยู่สีโครเมียมนะครับไฟโคมไฟชุดหน้าไฟโครงหน้าคู่หน้าจะเป็นไฟเอ่อ multi-reflector นี่ครับแล้วก็มีไฟ daytime running light นะครับเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะครับติดฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มประหลอดรอบคันฟิล์มใสนั่นเองนะครับ นะติดฟิล์มให้นะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับนะไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับตัว March นะครับโลโก้อยู่ตรงกลางเรียบร้อยนะฮะคันนี้สวยๆงามๆฝาท้ายเดิมจากโรงงานสวยงามสภาพสมบูรณ์นะฮะจะ สามารถยกมาแล้วก็พับเบาะได้นะครับด้านหลังทำให้เก็บพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากขึ้น นะครับกับคันนี้เลยนะครับปี สองพันสิบแปด กับนิสสันมาร์ชนะฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็กิโลไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ สามหมื่นเก้าพัน ภายในเป็นเบาะผ้าทั้งสองฝั่งนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านยังไม่ได้เป็น multifunction นะ เป็นพวงมาลัยปกตินะครับนะกระจกหน้าต่างไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกอันนี้อยู่ครบ สวยๆหนึ่งอีกหนึ่งคันนะฮะ เรามาดูอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายที่มีอยู่สาขาสองนะครับ นะกับคันนี้เลยนะครับนะสวยๆดุๆแบบนี้เลยหล่อๆอย่างนี้เลยกับ โตโยต้าแบรนด์หลักของเราเลยนะฮะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะขายดีและคันนี้ตัวพิเศษอย่างหนึ่งคือล้อนะครับ เสริมเข้ามาเป็นล้อล้อสีทอง เป็นล้อแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวดูรุ่นแป๊บหนึ่งนะฮะคันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะตัวรองท็อปนั่นเองปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนสามนะฮะราคาขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพัน นะครับราคาอาจจะโดดนิดหน่อยเพราะว่าเป็นแบรนด์หลักของเราเพราะว่าราคารถโตโยต้าเนี่ยเป็นรถตลาดนะฮะซึ่งราคารถมือสองยังใช้ยัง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 ได้ราคาอยู่ลูกค้าซื้อไปรับรองจะขายต่อยังได้ราคา สำหรับตัวที่ผ่านมามันจะเป็นแบรนด์รองครับลูกค้าอาจจะทำใจนิดหน่อยถ้าจะขายต่อเพราะว่าราคามันจะลดไปเยอะนะครับแต่ตัวนี้ถ้าตรงของโตโยต้าเนี่ยลูกค้าสบายใจได้เลยหนึ่ง สบายใจเรื่องเรื่องอะไรเรื่องซ่อมซ่อมอู่ซ่อมนอกซ่อมในนะฮะตัวนี้หายห่วงนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวโฉมหน้าใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโฉมปัจจุบันนั่นเอง แล้วก็เป็นเป็นได้ไฟโครงหน้าเป็น multi reflector นะฮะหรือไฟหลอดไส้นั่นเองมีโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับนะได้สเกิร์ตหน้าเต็มรูปแบบเลยทีนี้สามหกเจ็ดสี่ป้ายทะเบียนกับสีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะครับได้ยอได้ยางได้ล้ออลอยนะครับแบบใหม่นะ นะล้ออลอยนะครับเป็นสวยเป็นสีทองแบบนี้เลยเป็นล้อแต่งสวยงามนะฮะกันสาดเรียบร้อยติดติดกันสาดติดฟิล์มรอบคันนะฮะคันนี้ที่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนั่นเองนะครับ ในเรื่องของไฟท้ายนะครับนะไฟท้ายเป็น เป็น แอล อี ดี นะครับเป็นตัว E Yaris เป็นตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับนะสามารถเปิดท้ายแบบนี้เลย นะเบาะด้านหลังสามารถพับได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดพื้นที่ในการใช้งาน ในการใช้ใส่ในเรื่องของสัมภาระมากขึ้นมีท่อเดี่ยวเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันนิดนึงนะ ภายในสวยงามนะครับภายในสวยงามเลยทีเดียวนะฮะภายในก็จะเป็นเบาะ เบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าทั้งสองฝั่งนะครับพวงมาลัยเองแบบสามก้านนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้า กล่องออโต้คงขับเซตัสล็อกซีล็อกกระจกนะครับนะแอร์ แอร์ manual นะฮะจอก็จอเดิมเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที หรือเกียร์ขั้นบันไดนั่นเองนะฮะและรายละเอียดของตัวรถเดิมๆจากโรงงานรถสภาพสวยสภาพงามเลยทีเดียวนะฮะก็ฝากอีกสี่คันนะครับสำหรับรถ Toyota Yaris นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับราคาขาย สามแสนห้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะไมล์แสนสามคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว Nissan March ตัว E นะฮะปี สองพัน เอ่อปี สองพันสิบแปด นะครับนะปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับไมล์ ไม้หมื่นกว่านะฮะแล้วก็ตัวมิลาดเองนะครับ สามแสนห้าหมื่น เก้าพัน นะฮะคันนี้เป็นปี สิบเก้า แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับอย่าง Swift นั่นเองนะครับนะปีปีใหม่ล่าสุดปี ยี่สิบเอ็ด นะครับกับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะก็ฝากทั้งสามทั้งสี่คันเลยกันนะครับสำหรับ Eco Car ที่มีอยู่ในสาขาสองบริษัทเพชรยนต์นะครับเรามีอีกหลายคันนะครับที่ไม่ได้รีวิวมานะฮะเรามีเรามีเป็นสิบนะครับสำหรับรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะเรามีเป็นสิบตอนนี้ผมจะให้พี่จะให้ท่านผู้ชมพี่ๆทุกคนนะครับดู รายละเอียดของรถนะฮะประมาณสี่คันนี้ไปก่อนนะฮะสนใจเป็นคันไหนเป็นพิเศษนะครับนะหรือจะจะไม่ใช่จะไม่ใช่จะเป็นคันที่ผมรีวิวนะฮะเป็นคันอื่นอาจจะเป็นรถตู้รถกระบะรถเก๋งซีดานทั่วไปนะครับสามารถสามารถสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าจะชอบคันไหน ถามมาเลยนะถามมาเลยได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมฟังเซลวังเพชรยนต์พร้อมเสิร์ฟข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างในเรื่องของการเรื่องจากการออกรถปรึกษาการออกรถอาชีพต่างๆทุกอาชีพออกรถได้นะปรึกษามาได้เลยนะฮะแถมตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้เลยนะฮะ กับแคมเปญนะฮะคือเป็นแคมเปญที่ส่งรถสไลด์ฟรีนะครับนะสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับหรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะเรามีตั๋วเครื่องบินสองที่นั่งนะครับบินจากบ้านเกิดของลูกค้าเลยนะครับมารับรถที่เพชรยนต์ฟรีสองที่นั่งนะฮะฟรีสองที่นั่งเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เดี๋ยวเราส่งให้ นะครับนะ แล้วก็เรามีในเรื่องของตัวดอกเบี้ยพิเศษอีกนะฮะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเริ่มต้นนะครับนะแล้วก็มีขับฟรีเก้าสิบวันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานสิบสองเดือนเราก็มีประกันฉุกเฉิน warranty หลังการขายเรามีแน่นอนให้กับลูกค้าเสิร์ฟข้อมูลอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะ ก็ฝากช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับและขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะที่ติดตามที่กด Subscribe นะครับทาง YouTube ของผมขอบคุณมากจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวนะครับแล้วแล้วก็เดี๋ยว เอ่อถ้ามีโปรโมชั่นดีๆนะเสิร์ฟเข้ามาทางเพชรยนต์เดี๋ยวผมจะรีบแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ ได้ทราบเลยนะครับผ่าน YouTube ผ่าน YouTube ของผมเองนะฮะวันนี้นะครับผมนะขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับกับคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ